สวัสดีครับ ผมหมอหน่องบ้านหมอดูครับ คืออย่างนี้ฮะ หลายคนเนี่ยที่หัดนั่งสมาธิเนี่ยมักมีความคาดหวัง มักมีความรู้ มักได้ยินมาหลายเรื่อง เกี่ยวกับการทำสมาธิ เกี่ยวกับญาณ เกี่ยวกับปัญญา เกี่ยวกับสติศีลอะไรก็แล้วแต่ ศีล สมาธิ ปัญญาเป็นของคู่กัน ปัญญาคือตัวสุดท้าย จะเข้าสู่โลกุตตรธรรม คือปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าสู่การบรรลุจริงๆ อันนั้นผมยินดีด้วยแต่ที่ผมออกมาพูดมาไลฟ์สดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์หรือไม่ลูกศิษย์มาคุยกันเนี่ย ผมต้องการบอกว่า เราจะอยู่ธรรมะแบบโลกีวิสัยให้มันเต็ม แล้วเมื่อเต็มแล้วสุดแล้วหยุดแล้ว แล้วคุณค่อยตัดสินใจเองว่าคุณจะเดินอะไรต่อ ในขณะที่คุณยังมีชีวิตปกติมนุษย์ทั่วไปเนี่ย ผมไม่ต้องการให้เรา แตกต่าง คือหลายคนมองพวกปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นข้อแตกต่าง พอแตกต่างปุ๊บบางทีกลายเป็นตัวประหลาดฮะ แล้วพอกลายเป็นตัวประหลาดปุ๊บคุณน่ะลำบาก ผมก็เลยได้ความคิดสรุปความคิดมาจนถึงปัจจุบันว่า เราน่าจะเดิน แบบโลกีวิสัยธรรมของเรา อยู่กับธรรมะและการปฏิบัติที่เป็นชีวิตจริงของมนุษย์ เมื่อประมาณ 2-3 วันมีน้องคนหนึ่งมาถามเรื่องสมาธิเขาถามได้ดีมาก แล้วเขาเพิ่งมาเจอผมเขาบอกผมแนะนำหรือผมไม่อยากใช้คำว่าสอนนะผมแนะนำ <coughs> ในสิ่งที่ <coughs> ไม่เหมือนกับที่เขาเคยรับรู้มา ผมบอกผมอาจจะประหลาดก็ได้ นะครับผมอาจจะประหลาดก็ได้ นะเอาละ ทุกคนที่เริ่มฝึกสมาธิ อาจจะพบปัญหาและอุปสรรค ตัวแรกที่ผมพบคือความท้อที่คุณท้อเพราะคุณขี้เกียจบางครั้งที่คุณขี้เกียจเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเผชิญอะไรบางคนก็กลัวไว้ก่อน ผมก็เคยกลัวไว้ก่อนครับ พอเรากลัวไว้ก่อนปุ๊บ พอเจอปัญหานิดหน่อยเราก็ท้อถ้าเรามีคนปรึกษามีที่ปรึกษาเราก็จะมีหนทางเดินต่อไป สำคัญอย่าขี้เกียจฮะ ไม่มีใครทำอะไรที่ขี้เกียจและประสบความสำเร็จฮะ อยู่ที่ว่าเราขยันเราศรัทธาเราหมั่นเพียร คนเราพอเริ่มนั่งสมาธิเนี่ย สิ่งแรกคือความท้อถ้าหมดความท้อไปสักระยะหนึ่งเนี่ย จิตคุณจะเริ่มแกว่ง สายไปสายมาแล้วคุณจะเริ่มพบเริ่มรู้แล้วคุณก็เริ่มสงสัยบางคนตกใจ พอตกใจปุ๊บ ถ้าคุณมีที่ปรึกษาคุณปรึกษาอย่าคิดเองอย่าคิดเองเออเองบางครั้งทำให้หลงทาง ผลข้างเคียงของสมาธิเนี่ย คือพลังแห่งจิต บางคนเรียกว่าพลังจิต จากพลังจิตเนี่ยนะฮะมันก็เอาไปใช้อะไรก็แล้วแต่ จากนั้นผลของการใช้งานเนี่ย นะครับถ้าเป็นสมาธิฝ่ายสงบนะฮะเราก็จะได้สติ พอได้สติปุ๊บเราถึงได้ปัญญา กระบวนการหลักๆก็คือ 1 สมาธิ 2 เกิดพลังจิต นำพลังจิตนั้นไปใช้หรือพลังแห่งจิต พอไปใช้ปุ๊บเราก็จะได้สติ บางคนใช้แค่พลังจิตค้นคว้า ไม่วิเคราะห์ ไม่ analyze คือไม่ทบทวนฮะ ฉะนั้นคุณก็จะได้แค่สมาธิพลังจิตเอาไปใช้ แต่คุณยังไม่ได้สติ เพราะคุณยังไม่ควบคุม คุณยังไม่ control มัน เพราะคุณไม่มีการวิเคราะห์ คุณเชื่อหรือศรัทธามากเกินไปจะกลายเป็นงมงาย พอคุณวิเคราะห์ พอคุณคิด พอคุณไตร่ตรอง จากสติคุณจะได้ปัญญา ปัญญารายละเอียดผมลงไม่ได้ฮะ ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่คนที่ได้ปัญญาเท่านั้นจะเข้าใจฮะ ฉะนั้นก่อนจะได้ปัญญาต้องมีสติ ก่อนจะมีสติต้องมีพลัง ก่อนจะมีพลังต้องมีสมาธิ ก่อนจะมีสมาธิต้องฝึกฝนให้นิ่ง สวดมนต์เป็นตัวควบคุม เป็นตัว control เป็นองค์ประกอบในการปฏิบัติสมาธิ ถ้าคุณขาดการสวดมนต์ก็เหมือนกับคุณกินข้าวไม่มีกับ มันเป็นองค์ประกอบที่เกื้อหนุนกันนะครับ แต่หลายคนก็เริ่มงงแล้ว แล้วอย่างที่หมอดูดูดวงได้ หมอดูสื่อนู่นสื่อนี่ได้ หรือแม้แต่คนที่เก่งๆในสังคมทำได้ มันอยู่ตรงไหนอะฮะ มันคือญาณ